นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลงเกาะเคาะทรายกันที่พยามจังหวัดระนอง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจังหวัดระนองเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกับจังหวัดระยองเด้อ และการเดินทางครั้งนี้ผมก็ได้ตัดสินใจเลือกเดินทางโดยใช้เรือสปีดโบ๊ทเพื่อข้ามจากจังหวัดระนองมายังเกาะพยามโดยใช้เวลาไปประมาณเพียงแค่ 45 นาทีเพียงเท่านั้นนะฮะ พอเท้ามาถึงเกาะปุ๊บก็มีรถรับส่งจากทางโรงแรมเนี่ยมารับปั๊บ และการเดินทางมายังเกาะพยามในครั้งนี้ ผมเลือกที่จะพักที่นิธิพรรีสอร์ท และนี่ก็คือรถกระเป๋าของทางรีสอร์ทเป็นรถกระเป๋าปุ๊กปิ๊กน่ารักคันเล็กนี่เองที่เอาไว้ใช้รับส่งลูกค้า ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะอยากเห็นที่พักกันละ ว่าวิวมันจะสวยห้องพักมันจะดีขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยฮะ ก็คือที่พักมันเก๋มากๆนะทุกคน คือมันอยู่ติดริมหาดเลยก็ว่าได้ ซึ่งทางที่พักเองเนี่ยนะฮะก็ได้มีห้องหลายราคาหลายขนาด คือดีไซน์ของห้องเนี่ยมันเก๋มากเลย คือนอกตัวห้องเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีที่นั่งไว้สำหรับนั่งชิลๆสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆอีกด้วย แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะฮะก็คงจะเป็นห้องน้ำของทางโรงแรมนะครับผมรู้สึกว่า ห้องน้ำเนี่ยสวยมากๆแต่ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า ฟุตที่ถ่ายในห้องน้ำเนี่ย มันเสียเลยไม่สามารถเอามาให้เพื่อนๆดูได้นะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ที่พักนิธิพรรีสอร์ทแห่งนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถพาน้องหมาหรือสัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ยมาพักได้ด้วยนะฮะรวมถึงพี่ๆพนักงานที่นี่เนี่ยใจดีกับน้องหมาอย่างสุดๆเรียกได้ว่าผมปลาบปลื้มมากๆเลยนะฮะและนี่ก็คือวิวหน้าหาดบอกได้เลยว่าสวยมากๆสวยแบบสวยไม่รู้จะสวยยังไงอ่ะเพื่อนๆและถ้าหากใครพาน้องๆที่บ้านมาเนี่ยนะฮะก็สามารถพาน้องๆมาเล่นน้ำทะเลได้อย่างอิสระอีกด้วยโอ้โหเป็นปลื้มมากๆเลยพาน้องหมามาฝึกว่ายน้ำหรือว่าหากิจกรรมมาเล่นร่วมกันเนี่ยโอ้โห
ได้ไหมไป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 เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะไป วู้
มันเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดๆไปเลย และน้องหมาเจ้าถิ่นที่นี่นะฮะขี้เล่นและใจดีมากๆไม่ต้องห่วงหมาเจ้าถิ่นที่นี่เลยนะยังไงก็ไม่โดนกัดแน่นอนดารารับประกัน จบจาก part คุณลูกมาต่อกันที่ part คุณแม่กันบ้าง นี่คงเป็นช่วงเวลาที่ผมจะปฏิเสธก็ไม่ได้จะหน้าบูดหน้างอยังไงก็ไม่ได้ผมก็ทำได้เพียงแค่จิ้มจิ้มจิ้มและก็จิ้มจิ้มจิ้มซึ่งที่ของผมเองเนี่ยนะฮะก็คือการจิ้มรัวๆจิ้มไปจิ้มไปจนกว่าเธอจะบอกให้ผมหยุดหยุดหยุดให้มึงหยุดถ่ายรูปได้แล้วเพราะว่าถ่ายยังไงก็ไม่เคยสวยเลยคือเพื่อนกดไปเลยรัวๆรัวๆรัวๆมันจะต้องมีสักหนึ่งรูปแล้วนะฮะ ที่มันเป็นรูปที่สวยและสามารถใช้ได้แค่นั้น และสระว่ายน้ำที่นี่นะฮะวิวดีมากๆไปยืนโพสท่าเท่ๆเหมือนพี่เป้อารักษ์นั่นไงเพื่อนๆเห็นไหมเห็นตูดสีขาวๆตรงนั้นไหมฮะทุยไม่ใช่สระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยขาวมากๆเลยนะฮะ ขาวขาวขาวอย่างกับโฮโมนี่ทุกคนดูวิวสิเป็นยังไง ผมบอกแล้วว่ามันสวยมันสวยมากๆผมชอบมากๆเลย และนี่ก็เป็นแขกรับเชิญของผมเธอชื่อว่าดาราคือลูกสาวหน้าสติ๊กของผมเองนะฮะ และหลังจากที่เราได้เล่นน้ำถ่ายรูปทำอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องถูกไหมฮะเราจะพาไปร้านอาหารที่รสชาติอร่อยมากๆแถมราคายังไม่แพงอีกด้วยแต่เราไปดูพร้อมกันเลยป้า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  ป้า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  นี่มันก็ไปเร็วเกิน และนี่เราก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะฮะและนี่ก็คือบรรยากาศวิวร้านอาหารที่เราไปกินนะฮะคือเราจะเห็นวิวอย่างเงี้ยตอนกินข้าวทุกคนแต่ว่าน่าเสียดายที่ตอนผมไปกินเนี่ยมันค่อนข้างเย็นละ และน้ำเนี่ยมันก็ลดลงไปละ และนี่ก็คืออาหารที่สั่งมากินกันนะฮะหลายเมนูมากๆไม่ว่าจะเป็นใบเหลียงผัดไข่ไข่เจียวหมูสับมีกุ้งกะทิใบเหลียงแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนและก็มีเมนูอย่างกุ้งล็อบสเตอร์ทอดกระเทียมห่อหมกและเมนูอีกมากมายเลยนะฮะหลังจากที่เรากินเสร็จผมก็เลยกลับที่พักไปนอนพักผ่อนเอาแรงเพื่อที่จะไปเที่ยวต่อในวันรุ่งขึ้นก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยทางรีสอร์ทเองก็จะมีอาหารเช้าให้เรากินมากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมขนมปังหรือข้าวต้มโอ้เยอะมากๆเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับราคาอย่างมากเลยนะครับจิ้ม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 พอจิ้มกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่ต่อไปที่เราจะไปนะฮะ ก็จะเป็นร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ที่อยู่บนภูเขา มีวิวเห็นทะเล แต่ว่าทางไปเนี่ยลำบากสุดๆเลยนะฮะจะต้องขึ้นเขาเข้าป่า แต่ว่าผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเห็นไหมล่ะฮะเชื่อผมยัง ว่าจะต้องเข้าป่าขึ้นเขา โอ้โห
ทางเข้านี่บอกเลยว่าทรหดอดทนมาก
แต่บอกได้เลยนะว่ามันคุ้มแบบคุ้มมากๆแล้วพอถึงปุ๊บผมก็ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศและสถานที่เนี่ยมันดีมากๆ
โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยครับที่สวยๆเดี๋ยวผมพาไปดูวิวนะทุกคน
โคตรฟีลกู๊ดเลยเพื่อนๆนี่ก็คือวิวของร้านอาหารที่เราไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิวทะเลกัน คือทางร้านเนี่ยมีทางที่สามารถเดินลงไปดูทะเลได้ด้วยนะฮะ คือวิวมากบรรยากาศดีมากๆ ผมว่ามันมีข้อเสียอย่างเดียวคือ หินโคตรคมเลยเพื่อนๆ อย่าลืมใส่รองเท้าไปเดินนะ หลังจากที่เราถ่ายรูปชมวิว กินอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับ มันเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้แล้วเนี่ยผมจะไปแค่2 วัน 1 คืน แต่ผมกลับรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนนะฮะเพื่อนๆ เรื่องราวของเกาะพยามที่ผมได้ไปพบเจอมา ผมก็อยากจะบอกว่า ถ้าใครยังไม่เคยมาเนี่ยแนะนำเลยนะฮะเพื่อนๆ ให้ลองมาสักครั้งเกาะพยามที่จังหวัดระนอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ